สำหรับข่าวสารนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส2เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับโอนเงิน 10,000 บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่2นะครับสำหรับผู้สูงอายุผ่านพร้อมเพย์นะครับในวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าคุณสมบัติอย่างไรใครได้บ้างนะครับมาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ 7 เงื่อนไขนะครับของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส2 1 เป็นผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้มีประมาณ 3-4 ล้านคนนะครับ 2 ต้องเข้าเงื่อนไขการมีรายได้ไม่เกินนะครับปีละ 70,000 บาทหรือมีเงินฝากในบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ 3 ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับตามกำหนดระยะเวลาที่เคยเปิดให้ลงทะเบียนไปเท่านั้นนะครับหากลงทะเบียนในสมาร์ทโฟนไม่ทันรอบนี้จะไม่ได้รับเงินหมื่นนะครับต้องรอรอบนะครับลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะประกาศต่อไปก็คือรอบนี้ไม่รวมกับผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอันนั้นเดี๋ยวต้องไปรอนะครับเพราะนั้นใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับในตอนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ในนี้นะครับอยู่ในเงื่อนไขนี้นะก็ถือว่าเข้าเงื่อนไข 4 นะครับเมื่อลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเพราะนั้นรอนะครับเขาตรวจสอบว่าเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับคุณครบหรือเปล่าอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไหมนะครับมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับมีรายได้เท่าไหร่นะครับ 5 แจกเงินหมื่นรอบนี้จะโอนเป็นเงินสดเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ซ้ำกับกลุ่มเป้าหมายในเฟส1ที่แจกไปแล้วก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับกลุ่มหรือกลุ่มเปราะบางที่ชัดเจนว่าไม่มีใครได้รับสิทธิ์ซ้ำแน่นอนนะครับเขาจะตัดไปคือกลุ่มคนอายุ 60 ปีก็มีบางคนที่อยู่ในผู้พิการด้วยอยู่ในสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะตัดทิ้งไปนะครับไม่ได้นะมันจะไม่มีการได้ซ้ำซ้อนนะครับ 6 กระทรวงการคลังจะดำเนินการโดยการโอนเป็นเงินสด 10,000 บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเพราะฉะนั้นนะครับสามารถที่จะรอการผูกพร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะมีข้อมูลขึ้นมาว่าให้เราไปตรวจเช็คว่าสิทธิ์เราเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังผ่านแอปทางรัฐนั่นแหละนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเพราะผมลองเข้าไปดูของคุณแม่แล้วครับมันยังไม่มีขึ้นมานะครับ 7 กำหนดช่วงเวลาการโอนเงินหมื่นคาดว่าก่อนเทศกาลตรุษจีน 2568 นะครับหรือภายในเดือนมกราคม 2568 ก็หวังว่าเงินก้อนนี้นะครับจะเป็นเงินนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับของผู้สูงอายุในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟส1นะครับเป็นกลุ่มเฟส2ที่ยังรอรับเงินอยู่นะครับยังไม่ได้รับเงินก็หวังว่าตัวเงินตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของไทยเราได้นะครับหลังจากเฟส1จัดการเรียบร้อยส่วนใครที่รอนะใครที่ลงทะเบียนแต่อายุต่ำกว่า60ปีแล้วรออยู่ก็ไปรอเฟส นะครับเฟส3เนาะน่าจะเฟส3เนี่ยแหละไปรอว่าจะมีการเปิดนะครับอนุมัติเมื่อไหร่แล้วจะเป็นรูปแบบไหนคาดว่านะครับแอดมินคาดว่าจะเป็นในรูปแบบของ ดิจิทัลนะครับคือผ่านแอปนะจะไม่ใช่เงินสดละถ้าเกิดเป็น part ของกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับเพราะฉะนั้น 7 เงื่อนไขนี้ใครเข้าเงื่อนไขรอได้เลยนะครับได้เงินหมื่นแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกาศพร้อมกันว่าจะได้วันไหนที่เป็นวันที่แน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นการคร่าวๆว่าภายในเดือนมกราคม 2568 นั่นเองนะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง